โอเคครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการดู Analysis นะครับ หรือวิธีการวิเคราะห์หมากนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ คุณต้องเข้าไปในเกมที่คุณเล่นไปแล้วนะครับ เกมไหนก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดเป็นเกมที่คุณยังไม่ได้ดูวิธีการ Analysis เนี่ย มันก็จะยังมี ปุ่มวิเคราะห์หมากขึ้นมาอยู่นะครับ แต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องกดเฉพาะที่มีปุ่มก็ได้นะ คุณสามารถดูเกมไหนก็ได้นะครับยกตัวอย่างผมเข้าไปเกมนี้นะครับ ก็ การบันทึกหมาก การวิเคราะห์ดูการวิเคราะห์หมากเนี่ย ทุกคนเนี่ยสามารถดูได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะจ่ายเงินหรือว่าฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นฟรีเนี่ยคิดว่า วันหนึ่งน่าจะเข้ามาดูการวิเคราะห์หมากได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็เวลาพอมันโหลดเสร็จนะครับ มันจะมีปุ่มนี้ขึ้นมานะครับ ผมแนะนำให้เล่นการให้ใช้ปุ่มนี้กดดูนะครับ มันก็จะค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะกดเนี่ย ผมจะขออธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ อย่างคุณดูกราฟด้านขวาบนเนี่ยครับ มันก็จะมีกราฟขึ้นขึ้นลงลงนี่ใช่ไหมครับ วิธีการดูมันดูยังไงนะครับ ก็ถ้าสังเกตเนี่ย คือมันจะมีเส้นที่นูนขึ้นไปข้างบนใช่ไหมสีขาวเนี่ย มันก็หมายความว่าฝั่งช่วงนั้นเนี่ยฝั่งสีขาวได้เปรียบ แต่ถ้ามันไม่มีเส้นอะไรเลยมันอยู่ตรงกลางเนี่ยแสดงว่ามัน เท่าๆกันอยู่นะ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันแบบโค้งต่ำลงมาข้างล่างเนี่ยเห็นไหมมันโค้งต่ำสีดำเนี่ย หมายความว่าเราเนี่ย จะเริ่มแพ้เริ่มเสียเปรียบคู่ต่อสู้ครับ โดยเฉพาะอย่างในช่วงของตาเดินตรงเนี้ยนะครับเนี่ยครับลบ 4.39 เนี่ยจากตอนแรกที่ได้เปรียบนิดๆเนี่ยเรามาเดินตรงนี้เสร็จเนี่ยป้าบดำได้เปรียบเยอะมากเลยเนี่ยนะครับ ก็แสดงว่าเป็นจุดที่เกิดการพลิกผันของตัวเกมนะครับ ก็พูดง่ายๆคือถ้าโดยตามหลักแล้วเนี่ย ถ้ามันบวกเนี่ยแสดงว่าเราเริ่มเดินดีครับ เดินดีเดินดีของเขาเรื่อยๆ แล้วก็สะสมแต้มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเริ่มเดินแล้วลบเนี่ยแสดงว่าเราเริ่มเดินไม่ดีนะครับ แต่ว่าเรื่องของการบวกการลบเนี่ยอย่าเอาอะไรมาเป็น เขาเรียกว่า มาดูเป็นหลักเลยดีกว่าครับ เพราะว่ามันบางทีมันก็คำนวณแบบคอมพิวเตอร์ก็มีความละเอียดนะครับ บางทีมันก็ไม่ได้บวกแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เปรียบอะไรขนาดนั้น หรือบางทีมันลบมันก็ไม่ใช่ว่าจะเสียเปรียบ วิธีการดูหลักๆ ก็คือพยายามดูแต้มที่เป็นแต้ม ฝั่งของเรานะ ถ้าเป็นสีส้ม สีส้มก็คือจะเป็น miss นะครับ ก็คือเดินพลาด สีส้ม สีเหลืองหรือสีแดงนะครับ สีแดงนี่คือ blunder นี่คือแบบว่าหนักมากนะครับ ก็คือเป็นพลาดแบบรุนแรงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทุกๆตาเดินที่เราเดินทุกๆกระดานเนี่ยเรามาวิเคราะห์หมาก แล้วเราหาแต้มที่เป็น blunder เนี่ยหรือเป็น miss เนี่ยสีส้ม สีส้มหรือสีแดงเนี่ยพยายามดูและแก้ไขเม็ดนั้นนะครับ แล้วครั้งต่อไปพยายามไม่เดินเม็ดนั้นอีกเนี่ย มันก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะชนะเกมได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยอย่างเกมเนี่ยของผมใช่ไหมครับ ก็จะมี blunder เนี่ย1ตา miss เนี่ย1ตา mistake อีก2ตา คือถ้าพูดง่ายๆคือ mistake เนี่ยพลาดน้อย miss นี่พลาดปานกลาง blunder นี่พลาดรุนแรงมากเลยนะ blunder คือเรียกว่าทำให้เสียเกมเลยทำให้แบบเป็นเม็ดตาที่ทำให้แพ้เลยประมาณนะครับ mistake อาจจะแบบว่าเสียหายบ้างเล็กน้อย แต่ว่ายังไม่แพ้ หรือบางทีอาจจะแค่พลาดโอกาสชนะนะครับ miss นี่ก็จะอาจจะแบบ ทำให้ความได้เปรียบลดลงเนี่ยครับแต่ blunder นี่คือสูญเสียเลยนะครับ ก็พยายามดูเนี่ยครับถ้าเกิดดูที่กราฟเนี่ยมันจะมีกราฟที่สีแดงใช่ไหมครับแล้วก็สีส้มเนี่ยก็จะเป็นตาที่ผม เดินพลาดมากๆเรามาลองกดดูกันก่อนเลยนะกันนะครับเวลาทุกครั้งที่เราเล่นเสร็จเนี่ยพยายามดูเกมที่เราเล่นแล้วพยายามวิเคราะห์ทุกเกมนะครับเกมละ1ครั้งอันนี้สำหรับคนที่ เขาเรียกว่าจ่ายเงินให้แอปนี้นะครับ chess.com นะครับก็จะดูได้ทุกกระดานนะต้องเป็นระดับแพลทินัมขึ้นไปนะจะดูได้ทุกกระดานถ้าโกน่าจะอาจจะ analysis ไม่ได้ทุกกระดานครับต้องเป็นแพลทินัมขึ้นไปก็แต่ว่าคนที่ไม่ได้เสียเงินเนี่ยอย่างน้อยก็ดูได้ วันหนึ่งก็ครั้งหนึ่งนะก็เลือกเกมที่เราคิดว่า คุ้มค่าที่จะเข้าไปดูนะครับก็กดก่อนเลย start review มันก็จะเดิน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 อัตโนมัติอย่างเงี้ยแล้วไปหยุดในตาที่ มีคอมเมนต์หรือว่าตาที่สำคัญสำคัญนะครับอย่างตรงนี้มันมาหยุดที่เป็นตาเดินสุดท้ายที่เป็นตา book move ของเรานะครับ book move คือตาเดินมาตรฐานแล้วกันแปลว่าตาเดินมาตรฐานแล้วกันแต่จริงๆมันก็คือเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าไงตาเดินจากในตำราครับที่ตำราเขา เรียกว่าอะไรต่างฝ่ายมักจะเล่นกันตาอย่างนี้บ่อยๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็มักจะเท่ากันนะครับ ผมเรียกว่าตาเดินมาตรฐานแล้วกันจบเป็นตาที่เท่ากันทั้งสองฝ่ายแล้วกันคล้ายๆโจเซกิของหมากล้อมซึ่งอันนี้เป็นตาเดินสุดท้ายของผมนะที่เป็น book move นะครับ ทั้งสองฝ่ายก็คือจะเท่ากันอันนี้ดีมากเลยในระบบมันมีบอกด้วยว่าในสถิติเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เล่นไอเกมอย่างเงี้ย เปิดเกมเงี้ยเขาเรียกว่า Caro-Kann นะ Caro-Kann Defense เป็น book move ชื่อลูกเปิดเกมก็จะมีบอกด้วย63 ตาเนี่ยเล่นกันไปเนี่ยมีส่วนใหญ่ชนะ32แพ้28เสมอ2นะครับก็บอกสถิติไว้ด้วยว่าไอ้รูปเปิดเกมของเราเนี่ยมันดีหรือไม่ดีอ่ะอันเนี้ยเราก็อาจจะไม่ต้องสนใจแล้วมากแค่รู้ว่ารูปแบบเปิดเกมของเรามันคืออะไรเท่านั้นเองแล้วก็กดต่อไปนะครับ next key move นะครับ ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไปหยุดที่ตาสำคัญเลยครับซึ่งก็คือเป็นตาที่เราเดินพลาดนะครับอย่างของผมตรงนี้ก็คือเป็น blunder นะสีแดงนะเนี่ยลองดูนะ ถ้าเราเดินตรงนี้เสร็จเมื่อกี้เห็นไหม อีกจุดหนึ่งที่เราควรดูต้องดูก็คือเนี่ยกราฟตรงเนี้ยฝั่งซ้ายเนี่ยถ้าแถบมันเป็นสีของอะไรมากกว่าแสดงว่าฝั่งนั้นเนี่ยได้เปรียบอันนี้พอผมเดินตานี้เสร็จเนี่ยเมื่อกี้มันวูบลดลงมาเลยเนี่ยจากขาวๆครึ่งหนึ่งเนี่ยเหลือโหเรียกว่าดำนี่ได้เปรียบมหาศาลเกือบจะชนะแล้วอ่ะแล้วตานี้ผิดพลาดมากนะครับเราลองกด return ดูก่อนนะครับ ฝั่งดำเดินเข้ามาที่นี่ใช่ไหมครับฝั่งขาวเดินเข้ามาที่นี่นี่แทบจะแพ้เลยคือ พอเรากด retry กลับมาเนี่ยเราสามารถเลือกดูได้นะครับว่า เอ๊ะตาไหนอ่ะมันจะเป็นตาที่ดีที่สุด เราจะกด hint ก่อนก็ได้ เขาบอกคุณต้องเดินที่ queen ใช่ไหมครับแต่ถ้าเรายังไม่ชัวร์เราไม่รู้ลองกด show move ก่อนก็ได้ เดี๋ยว อ่ะ จริงๆถ้าเราอยากเราทายไม่ถูกจริงๆนะว่าเมื่อกี้เราต้องเดินไหนนะเรากดที่ base ก็ได้ ถ้าเราไม่อยากคิดเอง เขาให้เดินที่นี่เห็นไหมกราฟพุ่งกลับมาเลยครับจากเมื่อกี้ที่แพ้เนี่ย เดินที่นี่ครับยังพอนอกจากไม่ใช่แค่พออย่างเดียวนี่คือแบบเหมือนพลิกเลยนะเนี่ย โอ้ได้ queen เข้ามากินเหมือนกินเราฟรีแต่เรายอมให้กินอ่ะแล้วเดินขึ้นมาเนี่ยสถานการณ์ขึ้นมาเกินครึ่งเลยอ่ะแล้วเราได้เปรียบเขาอ่ะนี่เหมือนเป็นแต้มไม่ว่า โต้กลับเลยนะเนี่ยทีนี้เราอยากรู้ว่าไอ้แต้มเนี่ยมันดียังไงเนี่ยเดินต่อไปเนี่ยก้าวต่อไปต้องเดินยังไงเนี่ยเราสามารถกดที่ปุ่มนี้ได้นะครับก็จะเห็นเขาเรียกอะไรvariation หลังจากนั้นนะครับตาเดินถัดไปนะครับพอ queen มานี่ queen ก็กลับมาที่นี่ใช่ไหมครับ เอ๊ะทำไมมันหยุดล่ะ เอ๊ะทำไมมันหยุดล่ะ ไม่บอกต่อเลยเหรอ ไม่บอกต่อเลยเหรอ เดินมาที่นี่ อันนี้คือตาที่เราผิดพลาดเนาะเขาจะกินนี่ อันนี้คือมันเดินต่อในตาที่เราเดินผิดพลาดให้ดูนะว่าเป็น move ที่ดีที่สุดก็จะเดินได้แค่นี้แต่ถ้าเราเดินตาที่เขาแนะนำมา queen ขึ้นมานี่ ก็จบเดินให้ดูแค่2 move เองอ่ะอันนี้ถือว่า ปกติมันจะให้เดินให้ดู move มากกว่านี้นะแต่โอเค อันนี้เขาก็ให้ดูเฉยๆว่า เม็ดถัดจากที่ queen เราขึ้นมา queen เขาก็ถอยเนาะทีนี้ ก็ ถ้าตรงเนี้ยจบแล้วเราไปดู move ต่อไปที่เราพลาดนะครับแล้วกด next เข้าไปนะครับก็จะเป็นเกมจริงอันนี้ก็จะเป็นพลาดอีกตาหนึ่งนะครับเอา เขาเรียกบิชอปมากินนี่นะครับก่อนหน้านั้นตาเดินเป็นยังไงเรากด retry มาลองคิดดูก็ได้นะครับ queen ฝั่งบิชอปฝั่งนู้นเขามากินเราใช่ไหมเราก็เลยเดินบิชอปอันนี้ไปกินแต่ตาเดินที่ดีจริงๆเนี่ยมันคือตาไหนนะครับ hint ก็คือให้ queen กินใช่ไหม อันนี้พอเราเดินนอกจากที่เขาคิดเขาคิดให้เราด้วยนะว่าไอ้ตาที่เราลองเดินเนี่ยมันดีหรือไม่ดีแล้วก็บอกมาด้วยเนี่ยไอเนี้ยที่เราเดินเนี่ย queen กิน C2 ไปก็ไม่ดีอีกนะครับ เอาใหม่เราอยากเดินใหม่ ก็ต้องคิดใหม่เนี่ยเหมือนเป็นโจทย์ให้เราดูอีกนะครับว่าจริงๆตาที่ดีกว่าตาเนี่ยมันอยู่ที่ไหน นะครับ โอ้โหอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย นี่เหรอ ปล่อยให้เขากินเราฟรีเหรอ ดีไหม ลองบิชอป ก็ไม่ดีอีกนะฮะอันนี้ก็ผิดนะครับเรากราฟร่วงเลยหนักกว่าเก่าอีกครับ นึกไม่ออกจริงก็นึกไม่ออกจริง กด2ที hint นะครับ hint 2ทีก็จะโชว์ตาเฉลยขึ้นมานะครับ กราฟกลับไปครึ่งหนึ่งครับพอจะกู้สถานการณ์ได้ครับ มี move ต่อเนื่องให้ดูไหมโอเคถ้าเกิดมันขึ้นเป็นอย่างนี้มันขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าเนี่ยเห็นไหม move มันจะยาวขึ้นมันเห็นตาเดินหลายๆตาเลยว่าพอเดินตาถัดไปมันดียังไงมันแก้ยังไงนะครับแล้วก็เดินมาถึงตรงเนี้ยต่างฝ่ายต่างก็พอๆกันเหมือนขาวดีกว่าครึ่งหนึ่งนิดนึงนะเหมือนดีกว่านิดนึงด้วยกลายเป็นว่าเมื่อกี้โหตอนแรกดำมากินตอนเกมจริงผมนึกว่าแบบแย่แล้วอ่ะยังไงก็ยากแล้วอันนี้ที่แก้ไปแก้มานี่เดี๋ยวไปดูช้าๆกันนะครับ ดูช้าๆกัน เดินนี่นะครับ หลังจากที่ เดินม้าขึ้นกินแรกนี่เหรอ คิงกิน เดี๋ยวนะเอาใหม่ขึ้นนี่ queen ขึ้นนี่ใช่ไหมครับ queen ขึ้นนี่เสร็จตาต่อไปยังไงนะ โชว์ move หน่อยสิ อ๋อ pawn เดินขึ้นมา กัก bishop bishop กิน กินกินแลก chop โอ้แลก queen เราได้กิน queen ครับผม ไอ้ที่มันดีเพราะได้กิน queen นี่เองนะครับ แม้ว่าจะเสีย น่าจะเสียตัวแม่ทัพมือรองไป คือเราเหลือตัวแม่ทัพเนี่ย4ตัวใช่ไหมแต่เขาเหลือ5ตัว เราให้สละบิชอปแลก queen เข้ามาครับผม ก็เลยได้เปรียบอยู่หน่อยๆอ่ะมาดูตาต่อไปนะครับ เราก็จะเดินอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าแก้เกมตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นตาที่ผิดพลาดของตาหนึ่งเนาะ mistake แล้วนะครับ ซึ่งตาที่ดีอยู่ที่ไหนอ่ะดู best move เลย เดินม้าหลบมาที่นี่ก็พอนะครับ เสียเปรียบแล้วล่ะ แต่ว่ายังดีกว่าตาเกมจริงที่เราเดินพลาดนะครับ เนี่ยเรากด next แล้วก็ดูไปเรื่อยๆเนี่ยอ่ะมีพลาดอีกแล้วใช่ไหมพอเรายิ่งพลาดเยอะเขาก็ยิ่งมาแก้ให้เราเราก็ยิ่งไอ้นี่ แล้วแถมมีคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าตานี้พลาดเพราะอะไร เพราะว่าอันนี้ผมกำลังเอาหมากไปทิ้งเล่น คุณ losing material this way แล้วเดินที่ดีสุดเดินยังไง อย่างเงี้ยพอเขาเฉลยมาเนี่ย เราไม่เข้าใจใช่ไหมว่าตรงนี้มันดีกว่ายังไงใช่ไหมอ่ะเราก็กด show move ต่อเนื่อง เดี๋ยวมีแค่นี้ move น้อยด้วยทำให้ไม่รู้เลยนะแต่อันนี้เขายังมีคำอธิบายบอกนะครับ แต่ว่าคำอธิบายนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าไม่เสียเงินแล้วมันจะได้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจอาจจะไม่มีโค้ดมาให้ This move put the bishop on the safer square โอเค อันนี้เขาบอกแค่ว่า knight ของเขาเดินหลบมา มันจะช่วยให้ knight ของเขาปลอดภัยมากขึ้น ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร โดยรวมๆแล้วเนี่ยเขาแก้ตาเดินของเรา แล้วก็บอกตาเดินที่ดีกว่ามาให้เรานะ นี่เขาเดินอ่ะเราดูว่าเดินยังไงดีกว่า คิดมาที่นี่นะครับ คิดมาที่นี่เสร็จแล้วเขาก็เลยต้องเดินม้าหลบใช่ไหม ประมาณนั้น ประมาณนั้น นี่ก็หลักๆนะครับ วิธีการดูการวิเคราะห์หมากนะสำหรับผู้เล่นมือใหม่อาจจะไม่เข้าใจว่าการวิเคราะห์มันวิเคราะห์ยังไง หลักๆผมสรุปให้อีกทีนึง ดูกราฟนะครับ ไม่ต้องไปดูกราฟตรงนี้นะอันนี้คือดูให้รู้ว่าทั้งเกมเนี่ยมันผิดพลาดที่ตรงไหน ตรงนี้ฝั่งซ้ายกราฟเนี่ยคือดูสถานการณ์ณปัจจุบันว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบณตอนนี้ แล้วก็ต่อไปก็คือเลือกที่จะดูหมากที่ดีกว่า เพราะว่าอันเนี้ยเขามาหยุดที่ตาหมากที่เราพลาดไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็มากดดูว่าหมากที่ดีกว่านั้นเนี่ยเดินที่ไหนดีนะครับ แต่ว่าพอคุณเดินไปแล้วเนี่ย คุณต้องมาคิดต่อเองด้วยนะว่ามันดีกว่าเพราะอะไรยังไง บางตามันอาจจะยากหน่อยที่มันจะยากทำความเข้าใจนะครับ แต่ว่าบางตาคือเขาเดินตาที่ดีที่สุดมาให้เราปุ๊บเรารู้เราเข้าใจทันทีเลย ก็ต้องค่อยๆคิดนะครับ อันนี้มันก็จะเหมือนกับมีโจทย์ย่อยๆๆมาให้เราแบบได้คิดเรื่อยๆนะทุกๆตาหมากที่เราผิดพลาดนะครับ เนี่ยเห็นไหมเขาจะบอกเราเนี่ยไอเนี่ยไม่ดีนะ เดินตาไหนที่ดีกว่าประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็พอเรามาจนถึงตาสุดท้ายแล้วเนี่ยอ่ะเขาก็จะมี summary ให้เรานะครับ ก็มันก็คือจะถึงจนจบเกมเนาะไอ้ตรงนี้ผมว่าผมยอมแพ้เขาด้วยล่ะ เล่นไม่ได้จนจบเกมแล้ว ก็จบประมาณนี้ละกันนะครับผม แล้วก็นอกเหนือจากนั้น ในระบบวิเคราะห์หมากยังบอกมาด้วยว่าถ้าเกิดเราแก้ความผิดพลาดจนหมดแล้วเนี่ยอัตราการเดินของเราเนี่ยตรงนี้มันจะบวกไปเท่าไหร่อันนี้บวกมา12ครับจาก66นะครับอัตราความถูกต้องของการเดินคืออะไรคือไอ้ทั้งเกมเนี่ยคือ ต่างฝ่ายต่างเดินเนี่ยถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างเดินไม่ผิดพลาดกันเลยเนี่ยมันก็จะ ไม่มีผู้ชนะอยู่ดีใช่ไหมล่ะคือยังไงเราก็มีการความผิดพลาดแน่นอนทุกครั้งที่เดินยิ่งไอ้คะแนนมันสูงขึ้นเท่าไหร่สำหรับตาเนี่ยเราแทบเดินไม่พลาดเลยอะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรเราก็ยังพลาดกว่าอีกฝั่งหนึ่งหน่อยนึงอะเราก็เลยแพ้นะครับโอเคตานี้ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมช่อง Toytorich นะครับก็อธิบายวิธีการบันทึกหมาก วิเคราะห์หมากให้ฟังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ